คำว่า native ในทางธรณีวิทยาอาจทำให้หลายคนสับสนได้ เพราะในชีวิตประจำวันเรามักใช้คำว่า native ในความหมายว่าพื้นเมือง หรือโดยกำเนิด เช่น native speaker หมายถึงคนที่พูดภาษานั้นๆ เป็นภาษาแม่ หรือ native species หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่เกิด และเติบโตในพื้นที่นั้นๆ มาแต่เดิม แต่ในทางธรณีวิทยาคำว่า native มีความหมายเฉพาะเจาะจงหมายถึงธาตุที่พบในธรรมชาติในรูปของสารบริสุทธิ์ ไม่ได้รวมตัวเป็นสารประกอบกับธาตุอื่น ๆ ซึ่งต่างจากแร่ธาตุส่วนใหญ่ที่มักพบในรูปของสารประกอบ เช่นเหล็กมักพบในรูปของเหล็กออกไซด์ สนิมเหล็ก หรือเหล็กซัลไฟด์ ลองนึกภาพว่าธาตุต่างๆ ก็เหมือนกับตัวต่อเลโก้ ที่สามารถนำมาต่อกันเป็นรูปร่างต่างๆ ได้สารประกอบก็เหมือนกับการนำตัวต่อเลโก้หลายๆ สีมาต่อกัน ส่วน Native Element ก็เหมือนกับตัวต่อเลโก้สีเดียวที่ไม่ได้ต่อกับตัวอื่นๆ Native Gold Native Silver Native Copper จึงหมายถึงทองคำเงินและทองแดง ที่พบในธรรมชาติในรูปของโลหะบริสุทธิ์เหมือนกับก้อนทองแท่งเงิน หรือแผ่นทองแดงที่เราเห็น โดยไม่ได้ผสมกับธาตุอื่นๆ แร่ธาตุเหล่านี้มักมีลักษณะเด่นเช่น Native Gold จะมีสีเหลืองทองอร่าม Native Silver จะมีสีเงินวาว และ Native Copper จะมีสีแดงอมน้ำตาล ยกตัวอย่างเช่นหากเราพบก้อนหินที่มีสีเหลืองทอง และเมื่อนำไปทดสอบ พบว่าประกอบด้วยทองคำเป็นส่วนใหญ่ อาจมีเงิน หรือทองแดงเจือปนเล็กน้อย เราก็จะเรียกก้อนหินนั้นว่า Native Gold การที่ธาตุบางชนิดพบในรูป Native นั้น เป็นเพราะคุณสมบัติทางเคมีของธาตุนั้นๆธาตุบางชนิด เช่นทองคำมีความเฉื่อยต่อปฏิกิริยาเคมี จึงไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับธาตุอื่นๆทำให้สามารถคงอยู่ในรูปบริสุทธิ์ได้ในธรรมชาติส่วนธาตุบางชนิด เช่นเหล็กมีแนวโน้มที่จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ เกิดเป็นสนิมเหล็ก เหล็กออกไซด์ จึงไม่ค่อยพบในรูป Native Native Element มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ เพราะเป็นแหล่งที่มาของโลหะมีค่าเช่นทองคำและโลหะอุตสาหกรรม เช่นทองแดงนอกจากนี้ Native Element บางชนิดเช่นเพชร Native Carbon ยังมีมูลค่าสูงในฐานะอัญมณีอีกด้วย